ครับสวัสดีครับผมบัตรนะครับ วันนี้นะครับบัตรก็จะพามาชมพื้นที่นะครับที่ทาง คุณพี่เจ้าของนะครับต้องการที่จะ ขายนะครับต้องการที่จะขายนะครับก็คือ อ่า ได้มีการแบ่งนะครับแบ่งเป็นแปดแปลงทั้งหมดนะครับ อันนี้เป็นลงจากถนนลาดยางลงมานะครับลงมา ประมาณสักร้อยกว่าเมตรนะครับก็จะถึงแปลงเลยนะครับ แปลงที่ต้องการจะขายนะครับเนี่ยนะครับคือตรงนี้ นะครับบรรยากาศก็จะครึ้มๆนิดนึงนะครับเพราะว่าฝน นะครับฝนตกเพิ่งหยุดไปนะครับ ออกไปด้านนี้ก็ประมาณสักสองร้อยเมตรนะครับก็จะขึ้นถนนลาดยาง นะครับ ที่ดินตั้งอยู่บ้านกอกปลาไหลนะครับตำบลย่ารีอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ เราได้ทำการ แบ่งนะครับเป็นแปดแปลงนะครับ ต้องการให้คุณลูกค้านะครับมาเปิดจองนะครับ ทางนะครับที่กันไว้นะครับตรงนี้นะครับไปถึงอีก เสาต้นหนึ่งนะครับก็คือด้านนี้นะครับกันไว้อยู่ที่หกเมตร นะครับหกเมตรไปชนแปลงสุดท้ายนู่นเลยนะครับก็คือ แปลงที่หนึ่งนะครับก็คือแปลงนี้จะติดถนน คอนกรีตด้วยนะครับติดถนนคอนกรีตด้านนี้นะครับแล้วก็ ถนนตรงนี้ก็มีแผนน่าจะมีแผนจะขยายนะครับเพราะว่าดูจากแนว กันไว้เนี่ยนะครับ นะครับกันแนวถนนไว้เนี่ยก็อีก ประมาณ วากว่าๆนะครับก็กันไว้นะครับ ขอบเขตนะครับแปลงที่หนึ่ง นะครับ เนื้อที่หนึ่งร้อย แปดสิบ เบ็ดตารางวานะครับก็คือหนึ่งงานแปดสิบเบ็ดตารางวา นะครับ แปลงนี้เลยนะครับ แปลงที่หนึ่งนะครับก็คือแปลงนี้ตั้งแต่ หลักแดงต้นนี้นะครับแล้วยาวไปด้านหลังนะครับยาวไปยี่สิบห้าเมตร หน้ากว้างแปลงที่หนึ่งเนี่ยนะครับ ออยู่ที่สามสิบเอ็ดเมตรนะครับหน้ากว้างติดถนนสามสิบเอ็ดเมตร นะครับ ก็คือไปถึงด้านท้ายอ่านู่นเลยเสาต้นนู้นนะครับ นะครับแปลงที่หนึ่งนะครับ เนื้อที่หนึ่งร้อยแปดสิบ เอ็ดตารางวานะครับ ราคาแต่ละแปลงนะครับจะ ไม่เหมือนกันนะครับเพราะว่าแปลงที่หนึ่งเนื้อที่จะเยอะกว่าเขานะครับแปลงที่หนึ่ง หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดตารางวานะครับติดถนน คอนกรีตนะครับแล้วก็ ติดถนนด้านที่กันไว้เนี่ยหกเมตรนะครับกันไว้หกเมตร แปลงที่หนึ่งนะครับทาง คุณพี่เจ้าของนะครับ เปิดราคาขายไว้อยู่นะครับยกแปลงนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดตารางวานะครับอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่น นะครับแปลงที่หนึ่งนะครับ ทางคุณพี่เจ้าของนะครับขาย สามแสนห้าหมื่น นะครับ แล้วก็แปลงที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าเนี่ยนะครับ ถึงที่เจ็ดเนี่ยนะครับ จะอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบตารางวา นะครับ นะครับ ทุกแปลงเลยนะครับจะอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบตารางวานะครับ หน้าแปลงก็จะติดถนน นะครับหน้าแปลงก็จะติดถนน นี่นะครับก็คือ อตั้งแต่หลักต้นนี้นะครับแล้วก็ยาวเข้าไปด้านท้ายแปลง อยู่ที่ยี่สิบห้าเมตร นะครับแล้วก็หน้ากว้างเนี่ย ตั้งแต่หลักต้นนี้นะครับไปหา หลักแดงอีกต้นหนึ่งนะครับก็คือนี่แหละนะครับ หน้ากว้างอยู่ที่ยี่สิบเมตรทุกแปลงเลยนะครับ ก็คือเราจะ อ่านู่นนะครับยาวไปนู่นนะครับ หน้ากว้างเท่ากันนะครับแปลงละยี่สิบเมตร นะครับหน้ากว้างเท่ากันแล้วก็ลึก เข้าไปยี่สิบห้าเมตรนะครับ รูปแปลงจะสี่เหลี่ยม นะครับทุกแปลงจะสี่เหลี่ยมหมดเลย เดี๋ยวให้ชมรูปแปลงจำลองขึ้นมานะครับ แผ่นแบบฟอร์มของสำนักงานที่ดินนะครับที่มีการ รางวัดนะครับพอดีฝนมันตกนะครับกลัวมันจะเปียกก็เลย จำลองรูปแปลงขึ้นมานะครับ จะเป็นลักษณะนี้นะครับแต่ละแปลงนะครับ นี่นะครับจะเป็นลักษณะนี้เลย นะครับทางนี้กันไว้อยู่ที่หกเมตรนะครับ จากถนนคอนกรีตเนี่ยนะครับเข้าไปเนี่ย ความกว้างของถนนเนี่ยครับหกเมตรนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบตารางวานะครับ ทุกแปลงเนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบตารางวานะครับทาง คุณพี่เจ้าของนะครับ เปิดจองนะครับ ราคาที่เปิดไว้นะครับ แต่ละแปลงอยู่ที่ สองแสนสองหมื่น บาทนะครับต่อแปลงนะครับ แปลงละ สองแสนสองหมื่น สองหมื่น บาทนะครับ ราคานี้เรารวมโอนให้กับคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ นะครับคุณคุณท่านใดที่ต้องการ ซื้อที่เก็บไว้นะครับเป็นแปลงเล็กๆนะครับ ปลูกบ้านอยู่อาศัยนะครับตรงนี้ ก็เหมาะเลยทีเดียวนะครับ บรรยากาศก็จะครึ้มนิดนึงนะครับเพราะว่า ฝนเพิ่งตกแล้วก็เพิ่งยังครึ้มๆอยู่เลยนะครับ นี่นะครับทางเราก็จะทำไปนู่นเลยครับไปถึง เกือบถึงถนนลาดยางเลยทีเดียวมันจะมีคันทดอยู่นะครับตรงนู้นนะครับ นะครับ นี่นะครับร้อยสามสิบ ร้อยสามสิบตารางวานะครับต่อแปลงนะครับ นะครับทั้งหมดมีแปดแปลง คุณคุณท่านใดลูกค้าท่านใดที่สนใจแปลงเล็กๆนะครับต้องการซื้อที่ปลูกบ้านอยู่อาศัย นะครับ ก็สามารถมาจับจองนะครับได้เลยนะครับ นะครับมาจับจองได้เลยนะครับ ตอนนี้เรามีให้ลูกค้าเลือกอยู่ที่แปดแปลงเลยทีเดียว นะครับแปดแปลงนะครับ แปลงสุดท้ายนะครับแปลงสุดท้ายสุดเลยนะครับก็คือ อ่าแปลงสุดท้ายสุดนะครับเนื้อที่จะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบตารางวา นะครับ แปลงสุดท้ายอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบตารางวานะครับ แปลงสุดท้ายนะครับทางคุณพี่เจ้าของตั้งราคาไว้อยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น นะครับยกแปลงนะครับแปลงสุดท้ายเลยนะครับ นะครับอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น นะครับแปลงสุดท้าย นะครับแล้วก็แปลงหนึ่งร้อยสามสิบตารางวาเนี่ยนะครับสี่ห้าแปลงอยู่ด้านระหว่างกลางเนี่ยนะครับราคาอยู่ที่ สองแสนสองหมื่น บาท นะครับ แล้วก็แปลงหน้าถนนนะครับก็คือแปลงนี้นะครับแปลงหน้าถนนเนี่ยหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดตารางวานะครับ อันนี้จะติดถนนด้านทิศเหนือแล้วก็ทิศตะวันออกเลยนะครับแปลงนี้ทางคุณพี่เจ้าของนะครับหรือทาง คุณพี่เจ้าของตั้งราคาไว้ สามแสนห้าหมื่น นะครับเป็นราคาที่รวมโอนให้กับคุณลูกค้านะครับ น้ำประปานะครับมีผ่านหน้าแปลงเรียบร้อยนะครับ นะครับ มีผ่านหน้าแปลงเรียบร้อยฝนก็ได้ตกอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวบัตรจะชี้แจงบอกเส้นทางนะครับ พื้นที่แปลงนี้นะครับจะห่างถนนสามศูนย์สี่นะครับ โรงพยาบาลกบินทร์บุรีตลาดขุนวิชัยนะครับเพียงแค่สี่กมเท่านั้นนะครับสี่กิโลนะครับ ตลาดขุนวิชัยนะครับสี่กิโลนะครับ จะห่างสี่แยกกบินทร์บุรีนะครับ ระยะทางแปดกิโลเท่านั้นนะครับสี่แยกกบินทร์บุรีนะครับสี่แยกสามทหารเขาเรียกนะครับ เพียงแค่อ่าแปดกิโลเท่านั้น ถ้าคุณลูกค้านะครับเดินทางมาเปรียบเทียบจาก ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับ ระยะทางอยู่ที่อ่าหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดกิโลเท่านั้นนะครับ ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดกิโลนะครับ อ่าถ้าท่าน เดินทางมานะครับเปรียบเทียบจากโซนสนามบินสุวรรณภูมินะครับ ถ้ามาชมที่ดิน จัดสรรตรงนี้นะครับถ้ามาจากสนามบินสุวรรณภูมิ หนึ่งร้อยสามสิบสามกิโลนะครับ ถ้าคุณลูกค้าเดินทางมาเปรียบเทียบจากหาดบางแสนนะครับชลบุรี นะครับระยะทางอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสองกิโลเท่านั้นเองนะครับ ก็ไม่ไกลนะครับขึ้นมาสามสามหนึ่งวิ่งตรงมาเลยนะครับ มาถึงสามศูนย์สี่นะครับ ตลาดขุนวิชัยเราก็เลี้ยว ขวาเข้ามาหลังตลาดนะครับวิ่งเข้ามาอีก สี่กิโลเท่านั้น นะครับ คุณคุณท่านใดมาก่อนก็สามารถจับจอง วางมัดจำกับทางคุณพี่เจ้าของได้เลยนะครับ นะครับแล้วก็ใช้ชื่อร่วมสลักหลังก็ ไปโอนนะครับแล้วก็โฉนดออกมาก็เป็นชื่อของคุณลูกค้า นะครับได้ทันทีเลยนะครับ ถ้าท่านเดินทางนะครับ มาเปรียบเทียบจากวัดหลวงพ่อโสธรจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ระยะทางอยู่ที่เก้าสิบห้ากิโลเท่านั้น นะครับ เป็นโฉนดคุดแดงนสสี่จนะครับโฉนด ก็สามารถที่จะ พร้อมโอน แบ่งให้กับลูกค้าได้เลยนะครับคุณคุณท่านใดที่สนใจก็มาจับจองไว้ก่อน นะครับ ตอนนี้ฝนก็ตกแล้วนะครับโทรนะครับเบอร์โทรศูนย์ เก้า แปดนะครับศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง หก หกนะครับ ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง หก หกนะครับหรือว่า ศูนย์ หก หนึ่งนะครับศูนย์ แปด หนึ่งนะครับ เดี๋ยวต้องขออภัยด้วยครับฝนตกอย่างแล้วนะฮะ เดี๋ยวบัตรจะลงใต้คลิปใต้วิดีโอนี้นะครับช่องทางติดต่อนะครับจะลงใต้คลิปใต้วิดีโอนี้นะครับใต้ไลฟ์นี้ นะครับ วันนี้นะครับบัตรขออวยพรให้คุณคุณทุกท่านนะครับพี่ๆเพื่อนทุกท่านน้องๆทุกท่านนะครับ มีแต่ความร่ำรวยนะครับเงินไหลนองทองไหลมาเป็นหมื่นล้านแสนล้าน ประกอบกิจการอะไรธุรกิจอะไรก็ให้ประสบความสำเร็จนะครับ ในหน้าที่การงานทุกท่าน ให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ คิดสิ่งใดทำสิ่งใดก็ให้สมปรารถนา นะครับ ถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่ง ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ บัตรก็กราบขอบพระคุณทุกท่านไว้เป็นอย่างสูง ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยทุกท่านไว้เป็นอย่างสูงเช่นกันนะครับ เดี๋ยวช่องทางติดต่อนะครับ บัตรจะลงใต้คลิปใต้วิดีโอนี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับฝนตกแรงแล้วนะครับ ก็ขอลาไปก่อน ผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอกราบคำว่า สวัสดีครับ